ถ้ารวยตายล่ะ
มาครับสร้างเพิ่นมีสัตว์เลี้ยงน่ารักมาอยู่ด้วยผมนี่ครับ นี่บ่ซื้อเบียร์บ่นี่
ครับ
อันนี้มาเฟียว่าโอ้ตัวนี้ก็น่ารักแท้นี่
บ่ตัวนี้ ครับตัวนี้โซเฟีย
โอเคครับมาเบิ่งบรรยากาศมาสร้างมันเฮ็ดฮอดใจแล้วมัน
นี่แมวจักซื้อหยังครับผมจักวัดมาเมื่อวานว่านี่คือ
มานำมันมาจั่งใดครับแมวนี่
บ่ฮู้ครับ
โอ้มีแมวหลงมาอยู่สวนนะครับผม แมวประจำสวนเลยแหละนี่ ได้หยังนะครับ
ไก่
นี่ครับ
ไก่กับตั๊กแตน
มาครับเบิ่งเมนูวันนี้ครับผมเดี๋ยวสิเลี้ยง เสี่ยเพิ่นครับผมหน้าสร้างเพิ่น กับลูกน้องเพิ่นพร้อมมื้อนี้เฮ็ดต้มไก่สู่กันกินครับมื้อนี้ แล้วก็มีไส้ย่างเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็อันนี้ลวกเฮ็ดน้ำจิ้มครับ หูดึงๆกรุบๆเลยเมนูโปรด เสียหนึ่งครับ หอย มาครับ มาลองชิมต้มไก่สูตรทางบุรีรัมย์มึงครับ กำลังสับ
เลย
ต้อง แลกเปลี่ยนฝีมือกับข้าวกันพร้อมครับผมมาเล่นนำกัน ธรรมดาเพิ่นจะเป็ดแล้วครับแต่หาบ่ได้ เลยเปลี่ยนเป็นไก่ โอ้คล่องครับว่า ชิ้นพอดีพร้อมโอ้โห เอาเบิ่งครับขาดบ่ได้ตำบักหุ่ง เด็ดเลยแหละครับผม ที่เข้ากับหัวหอยใหญ่จั่งซี้สุดยอดเลยแหละ ลูกมือครับผม น้องหยังครับนี่
ชื่อเพชรครับ
เพชรเนาะน้องเพชรครับผม เพชรก็อยู่บุรีรัมย์บ่ครับอยู่ไส
อยู่อุบลครับ
อยู่อุบลบ่ เก่งทางใดนี่เฮ็ดหยัง
เก่งทุกอย่างครับ
<laughs> ปีนหลังคาบ่ การ ตัวใหญ่ครับผมลองสะใจกันอิ่มกันทุกคน
ครับใส่หอมหัวหอม
กระเทียมพร้อมบ่
กระเทียมใส่แล้วครับ
เกลือพร้อมบ่ครับ
ใส่แล้วครับ
ใส่แต่เกลือครับตอนนี้แล้วก็
ใส่ในก็ได้จักหน่อยเอา
เอาละโว้ว
ถ้าเผ็ดแล้วไปตัดนี่นะ
เดี๋ยวรอเบิ่งครับผม แซ่บคือจั่งลีลาบ่
โอ้ยไม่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 
<laughs> ทางผู้ไทย
ไอ้ยังนะมอยยังนะ
ลืมสวนน้องเขาตัวนี้ โอ้มีการชิมปลาแดกครับผม
ครับ
ตอนน้ำจิ้มรอบหอยที่ริมสระหน้าบาวพันธุ์นะครับนี่แหละฝีมือคนเฮ็ดน้ำจิ้ม แซ่บ ครบอยู่นี่แต่ว่าผมใส่ปลาแดกนำครับผมรอชม ผมเพิ่งมักเดี๋ยวผมใส่ต้มไก่พู้นแหล้วผม โอ้คล่องเลย นักตะกร้อเด้ครับนี่ รับเดิมพันทั่วราชอาณาจักรเรื่องนี้
ไม่ต้องตวงหรอก อยู่ที่ความรู้สึก
ร้าน โอ้ฝีมือแล้ว นี่ที่เด็ด ใส่ไปเลยพอดีเป๊ะ น้ำซุปใส่ครับที่นี่น้ำต้มไก่ สุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราชิมเลยใส่บ่หากผักชีต้นหอมยังนะ เอามายังต้นผักชี
เดี๋ยว
บ่ตำหากมันใส่น้ำเว้ย โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับ จิ้มสูตรบุรีรัมย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จกสูตรรอมากินน้ำแล
สวัสดีครับผม
้วโอเคครับผม
พอดีเลยซิมให้นะ
รับรองแซ่บเมนูจกมาข้างนั้นเลยแหละ
ก้อยบักหอย
แม่น
ซิมให้นะ
เอาที่น้ำจิ้มให้เพิ่นนะ
จิ้มน้ำจิ้ม
ลิ้นอายเริ่มเสียแล้วย้อนอยู่น้ำสางหลายมือหลายบ่ได้พักผ่อนจักเที่ย
แบบนี้
สุดยอด
สามรสพอยัง
เค็มสมหวาน
บัดจู
เขาอ่องใส่กล่องก็ซื้อเขาย่องใส่กล่องก็ซื้อ
เยี่ยมยอดนะครับ
เออแซ่บอยู่ครับ
เดี๋ยวหอยให้เราลวกอยู่ลวกหอยก่อน น้ำเดือดๆใส่เลย ไตพร้อมตอนเจ้านี่บ่ได้ตับนะครับผมได้แต่ไต
ได้โยนี่ตามนี่
โอ้ได้อยู่เว้ยบีมันที่ขมเล่นไหม
โคมัมลำพอบ่ต้องเอาออกบ่ต้องเอาออก
โอ้สูตรนี้ครับผม ลองเต็มสูตรเพิ่นครับบุรีรัมย์
เพราะว่ามันเขาบ่ต้องแตกเขาบ่ต้องให้มันแตกเขาปล่อยจังซี่
อำเภอเมียงอยู่เพิ่น
เพิ่มเมืองเพิ่มเมืองมันเพิ่มเมือง
โอเคโอ้ขอผิดขอโทษ <laughs> โชคยิ้มเลยเกลือเทศใส่พร้อมแล้วก็ต้นหอมสุดท้าย ใส่ใบกะเพราบ่ทางพุ่น
ใส่
โอ้ใส่ละต้นใบกะเพราเฮาดิ ตัวโลกออกบ่ตายเองตัวนี้
พอแล้วใส่
เรียบร้อยครับกะเพราใหญ่อยู่นี่เดี๋ยวได้งา มาแล้วเซียนส้มตำครับผมโจ๊กจิ้มแจ่ว
อีลี ลีลาก็ดี ไอ้บอ
หากโลกนี้บ่มีความบังเอิญอ้ายคงหลงเพลินทั้งแม่นควายเหลือใจ
นะครับเดี๋ยวมาปรุงรสกัน
โอ้หลายโพด
อันร้านยังนัว
ว้า
ซีดีครับผมหรือว่ารสดีนะครับนี่
มีลีแล้ว
ลงไปแล
รอ้รอตลอดเจ้าเด้อเจ้าเด้อใส่
ว เห็นกำลังปลูก
ที่โดนมาลัดเอา
พืชให้ครับผมพืชไร่ ปลูกผักให้
ขึ้นเลย เออว่ามันแปลกๆว่าอยู่
คือพวกใส่มะเขือเทศเที่ยเห็นเปื่อยไปน้ำสูตรนี่ไหม
แนว
สุดยอดเลย
นี่ครับ
โอ้ thank you ลงไปปรุงก็ได้บางเน่านะ
บ่ได้ใส่มะขามเปียกเลยบ่นี่
เออลืมว่าอู้ขาดเลย
ใส่แต่บักนาวกับนั่นแหละโอ้สูตรบุรีรัมย์อย่าพลาด
ขาด ใส่นี่
นั่นแหละ
นั่นหนึ่งแล้วก็ประเดี๋ยว
โอเค ใส่โจ๊กตำเรียบร้อยแล้วครับผมเอาเพื่อนซิมให้เบิ่งแหน่ ซิมฝีมือน้องเขาแหน่
เฮ้ยนี่อันนี้แซ่บกว่า
ที่สมมันที่สม
บ่แม่นสมเขาตักออกเพราะมันหูว่าสมเขาตักออกเลย
เอาซิมเบิ่งแหน่
มันจีดปลาแดกมันจีดนงๆ
แดกนง
เดี๋ยวจะกินปลาแดก
ปลาแดกบ้านๆ เพียงใด แต่ลุงทงบ่
แดกนงนง
<laughs> กินปลาแดกแรงมากเลยน้องคนมักปลาแดกเด้อ
สองปุกนี่รสชาติ เมียดบ่เขา
เอา ผลตัวขี้โคก
โอ้ย
มีเอ็ดเอามาฝากกันนี่สร้างมันเอาติดใจเอาไปใส่ครับผม
เกียดจะงามเลยเหรอเบิ่งนั่นล่ะตู้อุบเฮ็ดอุบปูบอยู่
นั่นๆๆไอ้ดำ
โอ
ซื้อบ่ซื้อ้จังซี่บ่ซื้อเบียร์เลยเนี่ยซุมันหมื่น
มันแสบแล้วเด้อ
บ้านเฮามีแต่จั่งซั้นเนาะ แบบกูดเพิ่มน้ำปลาทุกท้ายอีกครับผม แล้วก็หอมแบบ
มันแล่นหนีหั่นติ
แสบแล้วเดี๋ยวบักนาวเดี๋ยวไปปาดเอาเองปาดบักนาวปาดน้ำเปล่าเอง
ต้นหอม แม่นถ้าบ่เปรี้ยวเฮาก็บีบบักนาวเพิ่ม
สุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
มาขอซิมนะครับผม สูตรบุรีรัมย์สิจั่งใด
ผมมีแต่ใบกะเพราใบกะเพรานี่แซ่บเลย
ทางนั้นมักใส่มักใส่ ขาดใบกะเพราครับผมเต็มสูตร ต้องมีใบกะเพราด้วย
กระดาษทรายได้นู่นหั่น
ใส่
ฉ่ำดีมากเลยนัวลึก
โอ้ยเงียบเบิด
มันสิสมไปเรื่อยเด้เพื่อนนั่นนะ
พอเสียเฮา
โอเคตักออกเลยมะขามเปียก
มันผสม ผสมแล้ว
แต่แซ่บพอดีเลยตอนนี้ เป็นไง ยังว่าบ่สมเถอะเว้ยฟ้าวเท้าออกแล้วแม่
เออสม อยู่ใส่ละ
ลงไปในหมู่กัน
มาครับส้มตับในเพื่อนส้มตับเนี่ยบีมันแตกวะ
บ่
นี่มันอยู่รอนี่มันยาน
แม่นต้องเสียบักขามบอก
สมเกินครับผม
เดี๋ยวมันจะสมเกินนะครับ
แต่บีบ่แตกครับผมเห็นเมื่อกี้นี่วันนี้ นี่ครับ ที่เด็ดในงานเลยเด้อนี่ครับบีมันบ่แตกอีหยังเลย สุดยอด ใส่ครับผม สุดยอด แบบนี้
นี่บ่
นี่ครับเบาอุบลเบาอุบลน้องเพชรครับผมเอาต้มไก่ไปสุกินครับผม
นี่บ่
ตักไปหลายเลยจงไปครึ่งนึงเพื่อนคนละครึ่ง
โชว์ภาษาวานำเว้ย
นี
เออเป็นได
่ <laughs>
แต่ว่ามันเสร็จมันพอละ
ถอดปลั๊กเลยถอดปลั๊กเลยถอดปลั๊กเลย
มันน้ำมันแห้งแล้วนะ อ๋อมันจะแห้งไม่นานนะ
ใส่แต่ย่านแล้วนะ
นั่นใส่หมดลูกมันตัวนี้
มดลูกบ่ เขาเอิ้นใส่ตันแต่บ่แม่นครับเป็นมดลูกนะครับของหมู
เฮ้ย วันแรกปีง่ายแน่แม่นอีหลี
ในกลุ่มหนึ่งจะมีหนึ่งคนที่เล่นเกม
ใส่ไหมบ่
ไอ้เขาน้ำแข็งไหม
โอ้ยไหมเลียเอิ้นพลาดแล้วครับผม โอ
หอมหอม้หอมหอม
เออนี่ล่ะมันเป็น
อ๋อไอ้ที่ว่าต้นหน่อยๆเมื่อกี้ป่ะ
อันกระท่อมอะครับ
อ๋อ
เอิ้นกาฮอดกระท่อมนะครับใครต้องการกระท่อมได้เลยแหละ
แต่ตอนนี้บ่มีของครับเบิดแล้ว
โอเคครับผม
แต่ pre-order ครับ pre-order อย่างเดียว
สั่งได้สั่งได้
โอ้ยลงไปแล้ว
<laughs> ตกแล้ว
ฟองใหญ่โพดเลยปิ้งกัน
เออ
เอาไว้สั่งเพิ่นนอนนี่
ครับ
เอานอนบันเสียใหญ่เขาเนาะเอาละสำนันละพอละเออ
ฝากสั่งครับผม สุดแรก
ฝากสร้าง
เดือนไง แม่น
ฝากกลางกัน
นะครับของเฮา
ไงน้องเจียวกับเด็กเสิร์ฟครับผม แขกก่อนเด้ครับ
เอาฝุ่นก่อนเอาฝุ่นก่อน
เอาเลยเอาเลยครับเห็นทั้งสองละ
มัก คิดได้มื้อนี้ครับมีหยังก็ใส่ลงไปมีแต่เกลือ
น้ำจิ้มเนาะต้องให้ที่เด็ดน้ำจิ้มหลาใช่ไอ้นี่
กินกับบักแตงกวาเนาะ
เออ
ต้องคุยจังซี่
ยังไง ลองโอ้ยเสียงดูดนิ้วหูแล้ว คือดำดำอันนี้ไม่อยู่นี่
ไม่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 
บ่ขมบ่ขม
<laughs>
อ๋อ
บ่ขมไอ้บ่ขม
มันเป็นสูตรเด้เฮ็ดให้หอมเด้
เออเฮ็ดให้หอม
หอมบ่
บ่ขม
นี่ขีดสองครับผม
บ่คมบ่คม
ผักหอมเยอะๆทีนึง
ไม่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 
เอาใหม่ๆนะครับ
สายอย่างเนื้อด้วยนี่เห็ดเจียวแซ่บวันนี้
พูดแล้วมันถึงใจครับ
ฉ่ำมากเลยแซ่บมากเลยน้ำจิ้มนะ
เสียงดีครับ
อืม
จนโจกบอกเอาตักมากินกับเลยแซ่บครับ มาครับผม
พี่เคอย่างนี้ผม
เราจะกินกันแล้วนะ
กำลังเปลี่ยน
เอาเพื่อนซิม
ไป
สดเห็นไหมครับ มาครับสดน้ำต้มไก่ฮ้อนๆสูตรบุรีรัมย์ เอาทัพพี่ป่ะ
บ่ล่ะ
จกทัพพี่มา โอเคเอาทัพพี่มานำเลยนั่นนี่ครับโจกำลังลวกหอย นี่ครับตีตายคนสวยกำลัง
ตั้งใจหั่น
เขาเป็นอย่างเหนียว
อะไรวะ ไส้ตัน
ถือแต่ว่ามันเฮ็ดจากอีหยังนี่ผลิตมากเลยนี่จีนมาเฮ็ดมากนี่
ไว้
นี่ครับ
<laughs> จากอะไรโจ๊กจากอะไรโจ๊ก
นี่
จากมดลูกเกินวะ
ของแซ่บ
โอ้ทีเด็ดมากแล้วครับผมนี่ละเอาเลยว่า ซิมให้เบิ่งแหน่กับน้ำจิ้มแบบฝ่าพา โคตรแซ่บครับนี่ซิมกันเล่นจนสิเบิด
เขาบอกเรียนโต้เขาไม่ดี
อีหลี
ผมเป็นคนซื้อครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง
จะบอกเปียดมันมาลูก
ไม่
มดลูกบ่
บ่แม่น
โอ้อสุจิมันบ่
ไม่ใช่
บ่มันเป็นส่วนของผู้
อิหยังซะ
อันคันแม่นคนกับผู้หญิงแหม
ที่เป็นเนื้องอกมันบ่
บ่แม่น
ไม่ใช่
เออมันก็ไปตั้งแต่ช่องคลอดสิล่ะมันก็เป็นอัน
เพลงใดกรุบบ่
คอไป
อยากเอาไม้มานั่งกินแบบ กรุบกรุบอยู่เลยนะ จกจัดเลยครับผม มักอันใดนั่นคืออ้ายเลย
หอย
ที่สุดในโลกครับผมน้ำจิ้มแซ่บอ่ะที่นี่
สดสดสด
การปักแตงตามพร้อมนะ ครับกำลังสิเด็กปั่นครับนี่ได้สั่งให้ยิ่งใหญ่เลยนี่
โอ้กินนั้น
ดังห่วง
มันเข้ากันนี่เลยเงาน้องเอิญเอาจัดนะ
กินก็ยังกินบ่เป็นนี่แหละแล้วกินแซ่บคัก
จกจิ้มแจ่วเนาะ
โจกยิ้มจ้ะ
ไปเอิ้นครับผม
อันนี้
เอิ้นนี่เก่งกันละ
โอ้ย
หอยกำลังเลี้ยงครับกำลังเลี้ยงแต่คนเป็นรักเบิดแล้วอยู่นี่
โอ้เนี่ยเนาะหัวมันอุบอวบแบบ ทิ่มตะไคร้ใบมะกรูดใส่ในน้ำมันหอมๆ
อุ้ยแซ่บ
ตุ้ยน้ำจิ้มหลายๆบ่
แซ่บอีหลี
หัวย่านเผ็ดบักนี้เผ็ดนี่ให้
ตุ้ยน้อยพอ
อีหลีกับเมาเอานอนเอาละเอานี่ท่านฮอดคิวอยู่ครับเอาไหมเอาไหนโอ้ส้มตำเอารีวิวส้มตำนะครับ จุกนะครับนี่ตำบักหลายครับหน่วยบักใหญ่
รู้จักว่าเมาก็นอนอยู่ว่าเนาะ
ใกล้เบิดแล้ว การันตีความอร่อย
เกี่ยวกับรีวิวแล้วตอนนี้สัตว์อย่างเดียวนะ
ตามด้วยใส่เพื่อน ใส่
ใช่เลยเหรอ
เออ
กินเป็ดแข่งกันวะนี่
มารถมาเปลี่ยน
โอ้ยบ่อมเด้
การวะ แซ่บมาก มาที่นี่
ไม่ส่วนตัว
แต่มันนี่ผมยังถามหา
เออนี่ก่อนเพื่อนมา
นี่นะ
หวบหวบ
โอ้เนี่ยเนาะมันเป็นคือเอียงนี่แหม
บ่ต้องให้นี่
คือจัง เนาะหอยเป็นคือหอยนี่ล่ะ
เอ้ยหามันว่า
ว่าเป็นหอยครับ
ตื่นทำมันโขว่ะที่ยังไงวะ
ดังๆเพื่อนกัดบักแตงตาม
ไปถามไอ้นี่
อืม
เรื่องมาเก็บผักเกษตรรอนี่ให้
คิดซะว่า คิดซะว่าหนังว่าต้มเปีย
ว่าอันเออเรียนสามมันขอเราบ่รู้แล้วบ่เคยเห็นภาษาเกลือภาษา
เนาะมันที่กรุบกรุบแต่มันเป็นแบบ คือจังกีบดอกไม้นี่ครับผม
เอามาขอ
อาจที่หอมมากเลยแหละ
อ่ะ
ผู้ใดวะ
ก็เลยว่าบ่รู้
มาเดี๋ยวซิมน้ำแล้วที่นี่เอิ้นถือกล่องไอ้เขานะ
มันจะก็
เออตายก็ได้ตายดีกว่า
ไว้ไม่เป็น
ถือไว้ซื้อไหม เดี๋ยวอันนี้ไหมเพื่อนไหม
หายไปไหนนะ
ต้มไก่ไหมเอาจิลองเองไหม
อืม
เอาละบ่
เนี่ยอำลำเนี่ย
มาครับผมจะลองต้มไก่อันนี้มันห่อนครับเลยตักออกมาไว้ก่อน
ตับไก่ใส่ดี
มาครับอาทิตย์นี้ เอาใส่น้ำก่อนเอิ้นถอยไป
ไม่ดีครับ
สิลองดีไก่มันจะเป็นจั่งใดครั้งแรกเลยครับนี่
มันก็ขมมันก็ขมแล้ว
สดเนื้อแซ่บส่วนนั้นนะครับ
จะเป็นจั่งใดอ๋อ
แต่เพื่อเขากันอำลำหมดละเอา
โอ้แม่นอีหลีว่ะ
บีไก่มัน
เปลี่ยนซ้อนเปลี่ยนซ้อน
เออ
บีหยังมันก็ขมสิว่าบีบ่เนาะ
ขมแห้งบ่ ขมคือบีปลาสวายบ่
เหลือได้อยู่
แล้วกล้องโจขึ้น
มาครับ
เหลือเสียนะ
ฟ้าอยู่
เดี๋ยวนี่ต้องหันทางนี้
ค่อยแข็งเลยล่ะ
บ่มันขึ้นฟ้าอยู่
ขมมากเลยว่ะ แม่ง
เต็มคำโคตรสุดกำลังใจ
โอ้ บีบ่ขมก็คือเงือดทนแล้ว
ป่า ผมแห้งอีหลีว่ะ
บีบ่ขมกับบีปลอมครับ
รู้ได้จากตามสนนะ
บีปลอมมันละบีบ่ขม
หวานเนี่ยมันหวานสดเลยแหม่ เยอะ ผมเหลือ
พี่กับ
นะสำหรับเพื่อนเอาต้มไก่แซ่บมากครับผมอาจจะเปรี้ยวนิดๆโล่ง
พี่กับพี่กับ เป็นครับเป็นครับ
ลืมตัวนี้มาโจกออกมาให้แล้วครับ
สดแบบเสียนลัง
เสียงดัง
ใจยาวๆใจยาว
เต็มเลยแบบที่นี่
น่าจะขมจริงอะไรจริงเนาะ
นะครับลองเบิ่ง
นี่ว่าได้ว่าสมัครได้ส่งโรงพยาบาลเนอะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ช่วยกันเลย
น้ำลายหมดเขาต้องออกแบบครึ่งทัพพี่ ใช่ เหมือนเรียกพวดนี่กันเลย
โอเค
เอาบางหอยเอาบางหอย
อ๋อหอยหอยหอย น่ะโจกเห็ดได้
ไอ้
แต่ของไก่แบบคำใหญ่พวด มีแบบเป่งๆอยู่ครับผม น้ำจิ้มสีเบิร์ดล่ะผมสวดเหรียญกัน
ขมแล้วล่องมึงแล้ว
สวัสดีครับ
เป็นครับเป็นครับ
แบบมากเลย
สุดแล้ว
มันกรุบกรุบ
บ่ต้องสด กินเอาได้ตอนเราพริกเค็ม
เห็นว่ายืนยันจากโจกครับผมหอยครับผมที่หนึ่งเลยตอนนี้แล้วน้ำจิ้มถ้าตรงไก่ว่าแพ้ครับผมเรื่อยๆแซ่บมาก เลยอิ่มว่ะ
เออ
ผมไปไหมครับผมแล้วก็ จอยเสียเมืองเล่าวครับผม
ผมสวัสดีครับ
จิ้มไปนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นน้ำกันแล้ว ต้มไก่ก่อนเลยครับผมสูตรบุรีรัมย์
ใส่
คือไอ้วาบ่
ใส่สมุนไพรบ่เนี่ย
ลองชิมเบิ่งครับขันหูที่หูดอก
ข่าตะไคร้
อุ่นไม้ห่อนๆให้เลยเลยครับ ข้าวเหนียวห่อนๆเขาก็มีส้มตำ
มันหันก็ใส่มาจนเต็มที่ครับกินเขามา
เป่ากันเลยบ่ฮ้อน
ได้ครับ หน้าตาละรอดีเนาะ
ขันเป้านี่เขาจังว่าคนเด้ ขันมันฮ้อนกินเนี่ยห้อย มึงจักว่ามันฮ้อนมึงบ่เป่า
ได้กินเลย
ที่ไม่อยู่ที่
ได้กินเลยรสชาติเลย
ผมบ่ แล้วผมมากที่สุดดากเด้
โอ้มันสิเหลือหันมึงอยู่ป่ะ
เหลือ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 หาเบิ่ง
บ่มีกะบ่เป็นหยัง
แต่เครื่องในอาจจะบ่เหลือแล้วล่ะ
ค้นเห็นยัง
ผักซี่ไว้มันสิแตกเล่นไหม
นี่
โอ้ที่ดีดเลยครับ
ไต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 
เออเหลือเสย
เหลือเสือเนาะ
คนหาจนเมื่อยบ่พอบ่ บวงซื้อมาใส่ป่ะ
สมุนไพร
บ่
กินออกเลย
ข่าตะไคร้
นี่คนตุ่ม แซ่บบ่เอาความแซ่บก่อน
แซ่บครับแซ่บ
โอเค
หอมหอมหอม
บรรยากาศโอเคครับผมขอบคุณเรื่อยครับมื้อนี้ขอบคุณบรรยากาศดี
หอมของดี
ของดี
มันเห็นแต่แก้ว
ๆรอเบิ่งผลงานครับผมนี่ สิตกมาใส่หัววุตอนนี้
กินไปแล้วแบ่งไปมันมาเลย
เอา อันนั้นไปใส่ตรงไก่
เอ้า
โอเค ที่อ่านมาแล้วครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่ได้มาออกช่อง Luk Esan นานแล้วผม
คือจังหนาเดบรอแท้สมมติ
โอ้
หาเดียบไปเลยไหม
ใส่ธรรมดาเดีย
โอ้โหโอ้โทษครับ
ยุคสมัยกินต้มมะม่า
อันนี้เราไม่กินเลยเนี่ย
โอที่ว่ามีเนาะกินแต่ต้มมะม่าช่วงนี้ก็เลยหนา
แต่ไม่ได้เจอกันโดนเนาะ
เมียนเมียน
แต่ว่ายังน่ารักเหมือนเดิมครับผมมาเมื่อนี้ต้มไก่ส่วนสร้างเพิ่นกินครับมื้อนี้แต่เพิ่นต้มให้กินพร้อม ซิมนะครับ
เอาเดี๋ยวที่พาซีมสูตร
สูตรบุรีรัมย์ครับ
สูตรบุรีรัมย์
อำเภอเมือง
อำเภอเมียงอยู่วะ
อำเภอเมียงอำเภอเมียงเบิ่งไอ้ไม่ก็ฮู้แล้วครับนั่นแซ่บบ่แซ่บกันเลย
ตาเด็กสมบูรณ์มาเลย นี่มาก็คืออยู่ข้างขวดฉลากไอ้ตาเด็กสมบูรณ์
ยังไง หรืออาจได้ว่ารับเป็นได้บ่
ชั่วบานเท่าอยู่แหละครับผม สมสม